สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกร พี่น้องชาวประมงผู้ประกอบการ ข้าราชการและเจ้าที่ของกรมประมงทุกท่านครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่วันสงกรานต์ ซึ่งมาบรรจบอีกรอบหนึ่งในวันนี้ ซึ่งมีสถานการณ์โควิดเกิดขึ้น ทำให้เราต้องมีการเว้นระยะห่าง เพื่อความปลอดภัย ในการดำเนินการ อวยพรปีใหม่ในปีนี้ เราจึงต้องเว้นระยะห่าง โดยใช้ การอวยพรทางออนไลน์แทน ซึ่งเชื่อว่าพี่น้องทุกท่าน คงจะมีความเข้าใจ เช่นเดียวกันครับการดำรงไว้ซึ่งประเพณีอันงดงามวันสงกรานต์ เราก็คงดำรงอยู่ ฉะนั้น ผมจึงขออนุญาต อวยพร เนื่องในวันสงกรานต์ ให้กับพี่น้อง ทุกท่าน ทางออนไลน์แทน เพื่อรักษาความปลอดภัยและเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในวาระถี วันสงกรานต์ ที่ครบรอบมาอีกวาระหนึ่ง ผมขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในสากลโลก หรือสิ่งทั้งหลายที่ท่านเคารพบูชา ขอให้ดลบันดาลให้ ท่านทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ หวังประสงค์สิ่งใด ขอสมปรารถนาทุกประการครับขอบพระคุณครับ